กราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องปอนหมอแคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม แน่ถือจังหวะเดี๋ยว มึงไปนั่งนะ โอ้ย กำลังเปิดซ่องอยู่ วันนี้นะครับเรามีซ้อมนะครับกับทีมพี่ออยแสงสินนะครับค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับผม สภาพคือตื่นมาอาบน้ำออกไปเลยนะครับ อะไรอย่างนี้ พี่เบสมือกลองครับ
สวัสดีครับผม หนาวได้แต่ถ้ามัน
นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ซ้อมนะครับผมนะครับขออนุญาตเดินทางเลยครับแต่งหน้าแป๊บเดียว
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
ไปแล้ว เอาบจอดส่งเว้ยไปแล้วครับไปแล้วเอาของขึ้นครับผม แบบไหนเนี่ย
ขายส้นตีนอะไรอ่ะ
เขามาส่งบ่
ฮะ
เขามาจอดส่งดิ
แหมเลย แหมเลย แหมเลยแบบนี้ ไป
ได้ยังมา
น่ากินไหมน้อง กวนลาบกวนลาบ
ว้าว โอ้โห มาถึงที่ซ้อมแล้วจานเกื้อน้อยร้อยเมีย ถึงห้องซ้อมเรียบร้อยครับนี่ครับห้องซ้อมเฮา หัวหน้าดาวเนี่ยนี่ นี่มาถ่ายยังมาโอ
มาสายเฮ็ดให้กูบอกกูสาไปนำ
้ย
ยัง มาสาดิรถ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 เขาขี่ไว้อยู่ เอา เหล่าขาวนี่เขาเลี้ยวบนห้อง
โอ้ยอย่าง อาจารย์แซคครับ มาหอได้ก่อนหมู่ครับผม มาหอจะม่วงครับ
สองโมงครึ่งครับ
สองโมงครึ่ง ตอนนี้เวลา
สี่โมง
ห้าโมงแล้วโอ้ยเหลือน้อยเดียวไอ้
เล็ดหน่อยเดียวครับบ่เกินสามชั่วโมง
อ่า มาหอดเฮาเฮ็ดแนวกินก่อนครับผม เฮ็ดหยังกินครับไอ้
ผัดจระเข้
อันนี้คือหางแก
เนี่ย มันจะมีบ้องตันอยู่ตรงนี้
อ๋อ เป็นตูเป็นตาอีกแล้ว <laughs> มาได้สาลาเลยเขาเบิ่งสองนี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม
ผัดเสียผัดจระเข้
พัดแฉะ
ยัด ตื่นเบิด
โอ้ใส่พริกหน่อยบ่มัน สุดยอดโอ้
ครับ อะไรครับ
ไปสวัสดีครับ
ว้าว ผัดยังไง
ผู้สนับสนุนหลัก
ผัดแค่ครับ
ในการซ้อมครับ โอ้
เจ้าเจ้าพาขึ้นแล้วครับ
เบิ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งนะ
เอาละเอาละตาดำๆหลายคนอยู่
แล้วบางคนตาเป็นกรอบอยู่เนี่ย เอาแมงคำซ้ำลูกสนุกนี่ก็ได้ด้วย
คือบ่ลูกเปตองหลุดมันแล้ว เอาลูกบอลลิงไป ลูกทุ่มน้ำหนักบ่
เอาสิซะเอาลูกบาดซะให้ข้อยชนะซะเถอะ
เป็นไงนะครับผม มือซาวเป็นไงบ้างครับ
อยากฟ้อนแหล้วบ่ได้ฟ้อนจักเทื่อ
อยากฟาดละ บรรยากาศฮ้อนครับวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการซ้อมนะครับ สภาพเป็นไงครับ <laughs> ไม่ได้เมาเลยแต่เมื่อยว่ามันเฮาซ้อมเฮาออกมาได้จักโมงแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่สิบโมงสิบเอ็ดโมงพี่น้อง
สิบเฮาเริ่มซ้อมประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณเที่ยงจนฮอดตอนนี้ครับเพิ่งเพิ่งเสร็จกันว่าหั่นแล้วก็จัดของขึ้นรถตู้นะครับเห็นว่า
ประมาณเที่ยง
อี พี นี้หมอแคนบ่ค่อยบ่ค่อยได้มีคอนเทนต์บ่ค่อยได้เว้าหยังเลยแต่ว่าเอ่อ
เนี่ย
มันซ้อมซ้อมแบบต่อเนื่องกันแรงนะครับเพราะว่างานงานมันมื้ออื่นแล้วจังซี้นะก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายแต่ให้ให้ดูบรรยากาศเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับมื้ออื่นไปงานไสบ่ครับอ้าย
เนี่ย ชลบุรีครับศรีราชาศรีราชา
ชลบุรี ศรีราชาไปเจอกันนะครับ
แฟนคลับ แฟนคลับผู้ใดใกล้อยู่ใกล้ๆกันมามาพี่น้องมา
อ่านะครับเรียนเชิญเรียนเชิญอยู่ชลบุรีประมาณสามวันนะครับประมาณสามสี่
ผู้ใดมีหมายสมมาผม
วัน
พอเล่นพอเล่นพี่น้อง
<laughs> โอเคเจอกันใหม่ครับผมฝากกดซับสไครบ์
ผู้ใด
ด้วยนะครับ
ผู้ใดมีเหล้ากินเด้อศรีราชาเด้อเจอกันมื้อ
<laughs> ฝากติดตามเฟซพี่เบสด้วยนะครับผมครับฝากติดตามนะบ๊ายบายครับ
บักเล็บนะ